สวัสดีทุกกัน วันนี้มาคุยเรื่อง ปีชง หรือไม่ชง ชงอะไร ชงกาแฟ คนเรามันต้องชงทุกวัน ใครชอบดื่มอะไรก็ชงไปเลยนะจ๊ะ วันก่อนคุยเรื่องเบียร์ วันนี้คุยเรื่องกาแฟนะ เพราะเราเป็นคนไม่ดื่มเบียร์ ปีชง ทุกคนคิดว่าไงอะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง แต่งานนี้นะ เราขออยู่ทีมแพรรี่พายวัน ถึงไอ้หมอรอฟันทิ้งอะ ไม่เคยเชื่อตั้งแต่ไหนแต่ไรละสตอเพ เชื่อไม่ได้ พอใครแบบว่าพูดไม่ถูกใจก็ออกมา ว่าเขาแหม ว่าหาว่าเขาอะไรนะ กด อะไรนะ หาสร้างกระแส ถ้าสร้างกระแสแล้วมันดังแล้วทำไมอ่ะ ก็อยากจะสร้างอ่ะกระแส ใช่ไหม ไม่มีอะไรมาก แค่ออกมาสร้างกระแสเฉยๆ โอเค โอเคนะ บ๊ายบาย